สวัสดีครับผม Kamek Gamer วันนี้เราอยู่กับ GTA I KUY นะครับ <laughs> อีเดเฮ้ย คุณนี่มันรถญาติผมนี่หว่า เอ้ยรถญาติผมขึ้นมานะ นายไปขโมยใช่ไหม เอ้าผมอุ้ยเอาผิดครั้งครับโทษโทษโทษนี่รถญาติผมคันนี้โอ้ขอโทษครับ ลงมาเดี๋ยวนี้ครับคุณขโมยรถญาติผมใช่ไหม ไอ้พวกเลวพวกเลวพวกเลวหนีไป หนึ่งเอาเป๋เป๋เป๋เหรอเป๋เอา สงสัยเขาจะ เอา โทรหาเตียงเหรอเอาลองรับซะหน่อยครับแล้วก็ไม่รับต่อ นี่เอามืนเอา ไม่เป็นไรเอาเขายัง เดี๋ยวเราจะเอายาหมองให้เขากันนะ แก้มึนเอายังมึนต่อ โอ้ยยังมีความอดทน เอามึน เอา เอารถกูอยู่นี่ ไหนตำรวจเนียนนะมึงโอ้โหคิดว่ามึงเป็นหน่วย sniper ใส่ชุดพรางไง ไหนคนนั้นอยู่นะ โอ้โห โอ้โหขาแข็งแรงขึ้นมาเลยได้ยินเสียงปืนอ่ะเยี่ยม ช่วยคนได้สำเร็จครับ ตำรวจครับอย่านะครับอย่าครับอย่าครับอย่าครับโอ้โห ดิฟหน่อยดิฟหน่อยนี่เอาดิฟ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 แปด ไปอะโอ้โหอะไรปลิวลงไปอะ โอ้ยเรากระโดดลงอย่าง footwork โอ้โห กระโดดลงอย่างสวยงาม โอ้ยโอ้โหอันนี้ตำรวจมึงจงใจใช่ไหมเนี่ย มึงจงใจใช่ไหมนะมึงจงใจมึงจงใจมึงจงใจใช่ไหมเนี่ย นี่ นี่ตำรวจมี step ของเขาเราก็มี step ของเรา อุ้ยอีซูซู ดีแม็ก อุ้ยไอ้เหี้ยตำไข่กูเต็มเลย ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ผมรู้แล้ว คุณจับผมไม่ได้แล้วเลือดเต็มกระจกเลย คุณมองไม่เห็นแล้ว เราเป็นพลเมืองดีนะครับ ผมไม่ใช่โจรนะครับคุณตำรวจ เป็นพลเมืองดีจริงๆโอ้ย โอ้โห อะไรวะตำรวจเลว เฮีย เนี่ยเราต้องฝึก ต่อยกับตำรวจแล้วปับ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 นี่แยบแยบ นี่เราเต็มตัวมาอย่างดีครับคืนนี้ เฮ้ย พวกนาย สวัสดีครับคุณตำรวจ เราต้องให้ตำรวจไปก่อนนะครับต้องย่องไปครับ ย่องไปย่องไป มา เฮ้ยนาย เราไม่ทำ น่วมมึงมาต่อยกันอุ้ยโอ้เก่งนะเก่งเนาะเก่งเนาะ มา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 เอา นี่โอ้โห เงินนับเงินตกครับเงินตกลองดูนับเงินก่อนนะ ตำรวจมาครับ ตำรวจครับนายจริงเขาจับผมสิครับผมอยู่บนเนี้ย อ๋อตำรวจเขาไม่อยากทำร้ายประชาชนนะครับ โอ้ยตำรวจยิงผมทำไมอ่ะผมทำอะไรผิดอะครับ ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิดนะคุณตำรวจ โอ้โหตำรวจ เดี๋ยวลดความอ้วนให้นะครับ อุ้ย ใครยิง ใครยิงเราไม่ทราบ มาวันนี้เราเตรียมพร้อมมาอย่างดี ไม่ได้โม้นะ จะลองก็ได้ นี่ครับท่าวิ่งของการรักษาตัวมาหลายหลายปี นี่โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าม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 านี่มานี่เดี๋ยวบรรเทาขาให้บรรเทาขาให้ โหมีแต่คนไม่อยากให้บรรเทาขา คนนี้ก็ได้ครับ โอ้โห นี่ ระดับโอลิมปิกเลยนะครับเนี่ย ไกลมาก เริ่มปีนิดนึงครับ โอ้ยอันนี้ก็ ยังไม่ถึงระดับโอลิมปิก โอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ โอ้ยเป๊ะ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 โอ้โหลงนอนครับ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ มันเป็นอะไรได้ไงอ่ะโอ้ยโอ้ยเอาคุณอ๋อล้มหัวแตกเลยครับ โอ้ อ้าว ยังไหวหรือเปล่า เออคุณตำรวจครับ ขอโทษครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ผมแค่จะมาช่วยเขาครับคุณตำรวจ เข้าใจผิดแล้ว คุณตำรวจแล้วคุณเข้าใจผิดแล้วผมมาช่วยเขาเฉยๆครับ ผมพูดจริง ผมจะโม้ด้วยไม่ใช่ถาม คนดูดิเชื่อดิ แน่ใจ แถวนี้มีบันไดให้ขึ้นไหม นักวิ่งโอลิมปิกนี่นะ โอ้ยวิ่งวนครับนักวิ่งโอลิมปิกนักวิ่งโอลิมปิกโอ้ย รถสวยครับ รถสวยต้องโดครับรถญาติผมไม่ต้องตกใจครับรถญาติผม ไอโดนี่โดกุญแจเข้ามาครับแล้วขับ โอ้โหไอตำรวจ มันทำรถญาติกูเป็นรอย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ขวางรถได้ไงเนี่ย โอ้ย มา เฮ้ยรอยเลือดอะไรนะโอ้ย ตำรวจเอ้ยไอ้เหี้ยวันนี้นี่โอ้ย มาตำรวจมา stadium กันมา stadium กัน ตำรวจแน่จริงก็ตามมาซิ โอ้เป็นการถอยหลังที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ตำรวจเขาน่าจะใจป๊อตพอ ไม่กล้าตามมาโอ้ยตำรวจกล้าครับโอ้กล้าหาญจริงโอ้โหเนี่ยแหละตำรวจไทย เนี่ยแหละเนี่ยโอ้โหไปซุกอะไรตรงนั้นไปซุกอะไรตรงนั้นเอ้ย ตรงนี้ครับตำรวจครับตรงนี้ครับสักครู่ครับ ไปช่วงโฆษณาแป๊บครับคุณตำรวจ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้